ถ้าเราจะปฏิรูปประเทศไทย ผมคิดว่าเราต้องร่วมใจกันปฏิรูปการศึกษา เพราะว่าการศึกษานั้นเป็นเครื่องมือที่เป็นรากฐานสำคัญ ในการที่จะพัฒนาคนในสังคมหรือในประเทศนะครับ ที่จะให้มีความรู้มีความเข้าใจ มีเจตนคติ และก็มีคุณลักษณะที่จะทำให้สังคมไทยนั้นได้เป็นสังคมที่เป็นสังคมประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นปริบทของสังคมที่เป็นโจทย์ให้กับการศึกษาที่เราจะต้องร่วมมือกัน แน่นอนการศึกษาของประเทศไทยเราก็มีการพัฒนามาตามลำดับนะครับ แต่วันนี้ก็พบความจริงว่าถ้าเราต้องการที่จะให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างยั่งยืน การที่เราจะต้องเตรียมคนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
ท่านรัฐมนตรีพูดอย่างนี้แสดงว่าการศึกษาของเราล้มเหลวใช่ไหมครับ
ก็พัฒนามาตามลำดับนะครับ ตามจริงเราก็จะเห็นความก้าวหน้าในเชิงปริมาณ ความก้าวหน้าในเชิงของการดำเนินการเรื่องโครงสร้างในการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา แต่ว่ายังมีปัญหาหลายเรื่องที่ยังเป็นโจทย์ที่จะให้ถามถึงว่าเราสามารถจัดการศึกษาได้ประสบความสำเร็จหรือไม่
อืม
เช่นการคิดเป็นทำเป็น การเคารพกติกา การเคารพผู้อื่น การเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ เช่นการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ การเรียนรู้ภายใต้บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมาเน้นที่คุณภาพของผู้เรียน ก็คือพลเมือง เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะฮะที่จะต้องปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สอง
ครับ
ก็คือต้องการที่จะให้มีการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตลอดชีวิต นั่นไม่ได้หมายเพียงว่าจะจัดการศึกษาเฉพาะในระบบเท่านั้น แต่ว่าเราจะต้องเดินไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยครับ
อาจารย์กษมาคิดไงครับ
การศึกษานั้นเป็นตัวกำหนดทั้งสิทธิทั้งโอกาส ทั้งอนาคตของผู้คน แต่คิดว่าเราคงต้องตีความการศึกษาให้กว้าง และรวมถึงการเรียนรู้ด้วย ไม่เพียงแต่การศึกษาในโรงเรียนเท่านั้น ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ นั้นทั้งสองเรื่องนะการศึกษาในระบบโรงเรียนเองในระบบมหาวิทยาลัย กับการเรียนรู้ในสังคม ซึ่งอาจจะเกิดจากครอบครัว จากสื่อสารมวลชน จากสถาบันต่างๆเนี่ยต้องได้รับการดูแล ได้รับการพัฒนาเสริมความเข้มแข็งให้มากขึ้นตามลำดับ
อาจารย์ก็เคยอยู่กระทรวงศึกษามานาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็มีพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ แล้วตอนนั้นก็บอกว่าเราก็ต้องปฏิรูปการศึกษา แต่ว่าในขณะนี้เมื่อกี้หลอกถามท่านรัฐมนตรีก็บอกเราก็ต้องปฏิรูปการศึกษา ก็แสดงว่าที่ผ่านมามันมันล้มเหลว หรือว่ามันไม่ไปไหน หรือมันทำไมถึงจะต้องปฏิรูปอีก
คืออาจจะคิดแบบเข้าข้างตัวเองนะคะว่าการปฏิรูปมันคงต้องเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ม้วนเดียวจบเลยเป็นไปไม่ได้ ทุกประเทศนะคะประเทศอังกฤษซึ่งเขาทุ่มทุนกว่าเรามากเขาปฏิรูปรอบแรกไปแล้วเขาพบว่าเอ๊ยยังมีเด็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ว่าทำยังไงเนี่ยการเรียนรู้ไม่ขยับเลยเขาเปลี่ยนยุทธศาสตร์และปฏิรูปรอบสองนั่นว่าจะเป็นความล้มเหลวเป็นซ้ำสองหากเราไม่เรียนรู้จากอดีตนะคะรอบแรกก็มีข้อดีอยู่เยอะไม่ว่าจะเรื่องการทำให้ความคิดเรื่องการศึกษาเป็นที่ยอมรับ กระตุ้นให้สังคมไม่นิ่งเฉยและไม่ยอมให้กระทรวงศึกษาจัดการเรื่องการศึกษาตามลำพังคนเขามีส่วนร่วมเยอะแยะนะคะหรือแม้กระทั่งการประกันคุณภาพก็ได้เกิดระบบ ซึ่งอาจจะมีทั้งข้อเสียแต่ข้อดีมีมากกว่า แต่จุดบอดของการปฏิรูปรอบแรกก็คือเราไปเน้นเรื่องโครงสร้าง ซึ่งทำให้คนเป็นจำนวนมากเสียจุดยืนในหน้าที่การงาน มันก็เลยทำให้ คนจำนวนไม่น้อยนะคะซึ่งเคยเป็นแหล่งในการบริหารจัดการเนี่ยเกิดความภาวะพะวง ซึ่งแทนที่คนเหล่านี้จะมาช่วยผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่ก็ต้องไปเสียเวลากับการหาที่ยืนให้ตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองอย่างตรงไปตรงมานะคะจุดดีมีมาก มากทีเดียว แต่จุดที่เป็นปัญหาก็มีควบคู่กันไปค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีพูดอยู่คำหนึ่งว่า สังคมและโลกมันเปลี่ยน เราก็จำเป็นที่จะต้องปฏิรูปการศึกษาเปลี่ยนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของสังคม อันนั้นถ้าเทียบอันนั้น กับการที่ปฏิรูปแล้วยังมีปัญหามันยังไปไม่ถึง ซึ่งมันจะต้องปฏิรูปกับขณะนี้สังคมก็เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้ทัน ตกลงอะไรคือคืออาจารย์ประเมินว่าอะไรจะสำคัญกว่า
คือสิ่งที่ท่านพูดนะเป็นปัญหาของการปฏิรูปรอบแรกนะคะแต่ปัจจุบันปัญหาที่ท้าทายมากกว่าก็คือครูซึ่งก็เป็นคนรุ่นเดิมๆอยู่ไม่ใช่น้อยเนี่ยนะคะจะรับมือกับเด็กยุคใหม่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่เติบโตมากับอินเทอร์เน็ตได้ยังไง เด็กกลุ่มนี้จะมีความต้องการมีความถนัดที่ต่างไป ซึ่งแม้ว่าพวกเราจะพยายามปรับตัวให้ทันสมัยแค่ไหนนะคะบางครั้งก็ เหลือบ่ากว่าแรง มันก็จำเป็นที่สังคมต้องเข้าไปช่วยเสริมการศึกษาให้เข้มแข็งมากขึ้น จึงจะสามารถปรับตัวได้ทันอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้ตั้งความหวังไว้
ปฏิรูปประเทศไทยถ้าไม่ปฏิรูปการศึกษาก็คงปฏิรูปประเทศไม่สำเร็จ แล้วว่าไปแล้วเนี่ยที่ประเทศของเราสังคมของเราเนี่ย กำลังลำบากจนใครๆก็อยากปฏิรูปเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสาเหตุพื้นฐานของการศึกษาของเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้เรื่องปัญหาเรื่องการศึกษาคุณภาพของคนไทยนะครับ ก็คงจะยากที่จะปฏิรูปประเทศไทยได้สำเร็จแต่เมื่อสักครู่เนี่ยท่านรัฐมนตรีได้พูด ประเด็นที่ว่าโลกมันเปลี่ยนเนี่ยก็มีความหมายนะครับเพราะว่าการปฏิรูปการศึกษานั้นเนี่ยเป้าของเรามันไม่นิ่งครับ เป้าของเรามันไม่นิ่ง เพราะนั้นจะบอกว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิรูปไม่เข้าเป้าเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่าเป้าเป้ามันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาใช่ครับครับ
เป้ามันเคลื่อนไปออกไปอีก
เราเดินไปข้างหน้าในขณะที่ประเทศอื่นเขาก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินเร็วกว่าเรายกตัวอย่างนะครับ สังคมไทยของเราในช่วง สิบ กว่าปีมันก็เปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยน เปลี่ยนความสัมพันธ์ไป เพราะฉะนั้นเป้ามันก็ไม่นิ่ง ประชาชนก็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 เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการปฏิรูปการศึกษาก็จำเป็นจะต้องเรียกว่าทบทวนนะครับ ว่าในรอบ สิบ ปีที่สองเนี่ยเราจะมีทิศทางในการปฏิรูปอย่างไร เพราะว่าเป้ามันไม่นิ่ง เราจะตามเป้าไปเรื่อยๆ หรือเราจะเป็นตัวของตัวเองมากน้อยระดับไหนยังไงครับ
คือถ้า